นครศรีธรรมราช พบแล้วแม่เฒ่าวัย 89 ปีหลังหายตัวออกจากบ้าน 4 วัน พร้อมทรัพย์สิน มีค่าทองคำเงินสดมูลค่ากว่า 250,000 บาทสุดท้ายกลายเป็นศพถูกฆ่ายัด กระสอบตำรวจเร่งตามล่าตัววินจักรยานยนต์ต้องสงสัย กรณีการหายตัวไปของนางหนูนิน นิจภาพอายุ 89 ปีหรือยายนิว ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช รับแจ้งความตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ากำลังซ้อนท้ายจักรยานยนต์รับจ้างออกจากบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลศาลามีชัย อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชาม เป็นภาพเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ก่อนหายตัวไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้ล่วงเข้าสู่วันที่ 4 ญาติเกรงว่าจะได้รับอันตรายไม่สามารถติดต่อได้ และไม่เคยออกจากบ้านไปนานเช่นนี้ โดยนางหนูนินมีทรัพย์สินที่ติดตัวไปเป็นเงินสดประมาณ 10,000 บาทสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 5 บาทพร้อมพระเครื่อง แหวนทองคำน้ำหนัก 2 สลึงรวมมูลค่าทั้งหมดประมาณ 250,000 บาท ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.ที่ผ่านมาของวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ชุดสืบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชได้ติดตามค้นหานางหนูนินหรือยายนิวตามการจับสัญญาณสุดท้ายของสัญญาณโทรศัพท์พบว่าอยู่ในละแวกริมถนนเทิดพระเกียรติใกล้แยกสิรินธรอุทิศหลังจากค้นหาต่อเนื่องพบพื้นที่สงสัยมีร่องรอยการลากของหนักลงไปในทุ่งต้นกก และเมื่อเดินตามลงไปพบกระสอบสีขาวมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยเมื่อเปิดกระสอบจึงพบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในลักษณะคุดคู้คว่ำหน้าในกระสอบจึงรีบประสานพันตำรวจเอกสุทัศน์สงสยม รอง ผู้บัญชาการกพ.จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้สั่งการให้เร่งค้นหานางหนูนินเข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกกิติชัยไกรนราผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชตำรวจพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวชชันสูตร และเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจ หลังจากเจ้าหน้าที่กู้กระสอบขึ้นมาบนพื้นที่ชันสูตรเมื่อเปิดกระสอบและนำร่างของผู้ตายออกมามีการยืนยันจากครอบครัวของนางหนูนิน หรือยายนิวสภาพศพเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 วันร่างกายเริ่มเปื่อยยุ่ยจากอยู่ในที่มีความชื้นสูงมีหนอนเป็นตัวขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตรเต็มร่างส่วนทรัพย์สินที่ติดตัวอยู่ทั้งสร้อยคอทองคำ5 บาทแหวน2 สลึงเงินสดอีกไม่น้อยกว่า 10,000 บาทหายไปทั้งหมดโดยญาติและตำรวจปักใจเชื่อว่าคนร้ายคือนายเจริญศรีจำรัดหรือเตี้ยวินจักรยานยนต์รับจ้างตามปรากฏในกล้องวงจรปิดเป็นผู้ก่อเหตุ ครอบครัวนางหนูนินยืนยันว่าได้ติดตามค้นหานางหนูนินอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเช้าผ่านมาจุดนี้แล้ว1 ครั้งแต่ไม่พบจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตามมาพบในทุ่งเสียใจมากเนื่องจากได้พยายามเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวแม่ตั้งแต่วันแจ้งความ และไปติดตามตัวคนก่อเหตุด้วยตัวเองแต่ไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่อ้างว่าไม่มีหลักฐานจนกระทั่งมาพบศพแบบนี้ญาติยังยืนยันด้วยว่าได้พยายามติดตามกล้องวงจรปิดที่ธนาคารบนห้างสรรพสินค้าแล้วเห็นชัดทั้งนางหนูนิน และนายเตี้ยแต่ไม่สามารถเอาออกมาได้เขาระบุว่าขอให้ตำรวจมารับเนื่องจากเกรงว่าจะผิดกฎหมาย